ต้องบอกทุกคนก่อนว่า ก่อนที่เราจะทำคลิปนี้ มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับหมอเปิ้ล จนทำให้ทีมงานไม่ต้องการที่จะทำคลิปที่นี่ต่อ มาดูกันว่าเหตุการณ์นั้นคือเหตุการณ์อะไร
หยุด หยุด มีอะไรบางอย่างจะเข้าหนู หยุด หยุด
แล้วหมอเปิ้ลก็มีอาการร้องไห้ ดูเหมือนว่ามีใครสักคน
อันตรายมากกว่าเป็นตรงนี้
พยายามที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปนี้ แต่หมอเปิ้ล
โอเค
ก็ยืนยันว่า
ไม่ไหวก็
เราจะทำคลิปนี้ให้เสร็จ
ก็ก็ไม่ต้องทำ
โดยที่เราจะไม่ย้ายไปที่ไหนอีกแล้วและใน อี พี นี้ เราจะนำคำถามที่ทุกคนสงสัยเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายมาให้หมอเปิ้ลช่วยไขคำตอบให้ทุกคนได้รู้ว่าโลกหลังความตายนั้นเป็นอย่างไร
ด้วยหลายๆคำถาม หลายๆความสงสัย ที่ทุกๆคนยังค้างคาใจอยู่ว่า ดวงวิญญาณหรือโลกแห่งความตายมีจริงหรือไม่ หมอเปิ้ลขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่าหมอเปิ้ลเองก็ไม่เคยตาย ไม่เคยเสียชีวิต แล้วก็ไม่เคยเข้าไปอยู่ในจุดที่ดวงวิญญาณนั้นอยู่ แต่จะพูดถึงสัมผัสที่เคยพบเจอที่เคยรับรู้มาจากดวงวิญญาณที่มาจากยานหมอเปิ้ล อาจจะมาจากสถานที่ต่างๆที่เราได้ไปเที่ยวไปกราบไหว้ไปสักการะนะคะ ก็จะมีดวงวิญญาณที่สถิตอยู่แต่ละสถานที่นั้นๆ จะมาปรากฏตัว จะมาแสดงให้เรารับรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ และอยากจะสื่อสารกับเราค่ะ แล้วแต่ละดวงวิญญาณนะคะ ก็จะปรากฏแตกต่างกันไปบางท่านก็มาได้แค่เสียง บางท่านก็มีรูปกายมาให้เราเห็น และบางท่านก็อาจจะสัมผัสตัวเราได้ด้วยค่ะ แต่พลังงานที่หมอเปิ้ลเคยเจอและแรงที่สุด ก็คือดวงวิญญาณเจ้าที่ ที่พร้อมที่จะมีพลังส่งถึงเรา แล้วก็เข้าร่างของเราได้ อย่างที่เราเองอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะสถานที่ทุกสถานที่ที่เราจะไปหรือทุกที่ที่เราจะพูดถึง จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่ณตรงนั้น เราต้อง บอกกล่าวเขา ให้เขารับรู้ว่าเราต้องการที่จะ ได้อะไรเป็นยังไง ดวงวิญญาณไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ แค่เราอย่าไปลบหลู่เขาเท่านั้นเลย
สถานที่แรกที่วิญญาณจะไป หลังความตาย คือที่ใด
อย่างเคสคนใกล้ตัวเลยนะคะสำหรับดวงวิญญาณที่หมอเปิ้ลสื่อสารและติดต่อได้นะคะ เขาเสียชีวิตแล้วดวงวิญญาณเนี่ยไม่รู้ว่าตนเอง ต้องไปอยู่ที่ไหน แต่เขารู้ตัวนะคะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว รู้ด้วยว่าเขารู้สึกมีอาการเจ็บปวดและทรมานและเสียชีวิตตรงไหนเขาทราบดีค่ะ แต่ด้วยความนึกคิดนะคะ มีดวงวิญญาณบางดวง น่าจะแทบทุกดวงเลยนะคะที่ นึกถึงใครปุ๊บ ก็จะแวบไปหาคนนั้นปั๊บ ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะ ใครๆก็อาจจะเคยได้ยินมา ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเลยค่ะ เพราะว่าดวงวิญญาณที่เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานนี้นะคะ มีการสื่อสารติดต่อมาทางหมอเปิ้ลนะคะ เขาแค่งงว่าทำไมตอนนี้เขาไปหาเพื่อนอีกคนนึง แล้วพอเพื่อนอีกคนนึงพูดถึง เพื่อนอีกท่านหนึ่ง ตัวเขาเองนึกปุ๊บเขาก็แวะไปหาคนนั้นปุ๊บ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หมอเปิ้ลพูดจากญาณที่หมอเปิ้ลเคยสัมผัสและก็พบเจอ ทุกดวงวิญญาณนะคะ มักจะมีแสง สี เหลืองๆสว่างๆครอบตัวอยู่ และรอบตัวนั้นคือมืด ดำไปหมดนะคะ แรกๆหมอเปิ้ลเคยสงสัยว่า เกิดจากอะไรเป็นเพราะอะไรนะคะ แสดงว่าดวงวิญญาณดวงนั้นนะคะ เคยได้ไป รับโทษหรือได้รับสารจากยมทูตแล้วว่า คุณ เสียชีวิตแล้ว ลงรายชื่อแล้วว่าคุณเป็นใคร แต่ด้วยบุญกรรมนะคะ ที่ไม่สามารถทำบุญเองได้ หรือไม่สามารถที่จะมองเห็นโลกภายนอกได้ ก็เลยจะโดนเหมือนโดนจองจำไว้จนกว่าจะถึงวาระที่ได้รับโทษณ จุดที่อยู่นรกภูมิ ดวงวิญญาณดวงนี้ไปที่ไหนทิศทางไหนนะคะ ท่านยมทูตหรือท่านท้าวเวสสุวรรณท่านจะได้คุ้มครองดวงวิญญาณนั้นได้ถูกนะคะ ว่าใครไปที่ไหนยังไง แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ การที่เป็นดวงวิญญาณเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่โดดเดี่ยวนะ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปหาเจ้าที่เจ้าทาง สถานที่ที่เราเคยอาศัยอยู่ หรือสถานที่ที่เราเคย เรียน อย่างเช่นสถานศึกษาโรงพยาบาล หรือว่าศาลพระภูมิต่างๆ เราสามารถไปทิศทางนั้นได้ ใครที่อยากทำบุญให้กับดวงวิญญาณนะคะ สิ่งแรกเลย น้ำเป็นสิ่งที่ หล่อเลี้ยงและเชื่อมโยงกับดวงวิญญาณได้ดีที่สุดค่ะ
คนที่ทำบุญกับคนที่ไม่ทำบุญ โลกหลังความตายแตกต่างกันหรือไม่
ต่างกันมาก ต่างกันมากๆนะคะ เพราะว่า ดวงวิญญาณหนึ่งเนี่ย ถ้าคนที่เคยทำบุญ เช่น เคยตักบาตร ถวายเพล ถวายสังฆทาน กรวดน้ำให้กับดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อันเนี้ยคือ ดีดีเลย เพราะว่าดวงวิญญาณที่เขาเคยทำบุญให้ ที่ยังสถิตอยู่ในโลกดวงวิญญาณก็จะมาต้อนรับเขา จะมาพาเขาไปในที่ที่ควรจะไป ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ร้อนไม่เคว้งคว้าง อันนี้คือผู้ที่เคยทำบุญ ส่วนใครที่ไม่เคยทำบุญเลย คนที่แม้แต่วัดก็ยังจะไม่เข้าเลยนะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องเจอก็คือ คุณจะเจอฟ้าที่เป็นสีส้ม มืดๆ และมีแสง ขาวๆส้มๆล้อมรอบตัวอยู่ ซึ่งดวงวิญญาณเป็นแทบทุกดวง เพราะว่าคงไม่มีใครไม่เคยทำไม่ดี ก็อาจจะมีกรรมเล็กๆน้อยๆติดตัวมาทุกท่านค่ะ
ถ้าไม่ได้เกิดในพระพุทธศาสนา ไปเกิดในคริสต์ ศาสนาคริสต์ศาสนาฮินดูศาสนาอิสลามอะไรอย่างเงี้ย มีผลอะไรกับดวงวิญญาณไหมในเรื่องของการทำบุญ เพราะว่า เห็นแต่ศาสนาพุทธส่วนใหญ่นะที่ทำบุญเข้าวัด ถวายสังฆทานนู่นนี่นั่น ซึ่งศาสนาต่างๆอ่ะก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยอยากรู้ว่าตายไปอ่ะไปที่เดียวกันไหม หรือว่ามีการตัดสินที่ต่างกันไหม
หมายถึงว่าดวงวิญญาณที่ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ไม่ใช่ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาอื่นๆ ถูกไหมคะ ใช่ค่ะ ทุกๆที่มีโลกของเขา ทุกๆศาสนาก็มีวาระของเขา แต่การรับโทษจะมาอยู่ที่จุดเดียวคือนรกภูมิ
อืม
ยมทูตมีมากกว่าห้าตน ที่จะตัดสินโทษ ไม่มีแค่ท่านเดียวแน่นอน ซึ่งแต่ละจุดก็จะมี มีภาคจีน มีไทย มีอิสลาม มีทุกขออนุญาตพูดถึงศาสนาอื่นๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะได้ไปรับโทษวาระนั้นณจุดตรงไหน แต่จุดศูนย์รวมก็คือนรกภูมิแล้วก็ สวรรค์ค่ะ
ดวงวิญญาณผีตายโหง มีสิทธิ์ได้รับบุญและเฮี้ยนอย่างที่เขาลือหรือไม่
ที่เขาบอกว่าผีตายทั้งกลม ผีตายโหง เฮี้ยนกว่าผีที่ตายธรรมชาติ หรือป่วยตาย อันนี้จริงที่สุดนะคะ เพราะส่วนมากผีที่ตายท้องกลม หรือผีที่ตายโหง ส่วนมากจะเป็นดวงวิญญาณที่ยังไม่ถึงเวลาตาย หรือ ตาย เพราะความประมาทของเรา แต่ถามว่าดวงวิญญาณที่ตายโหงได้รับบุญกุศลไหม ได้รับแน่นอนค่ะ แต่ก็ต้องรอการตัดสินนะคะ จากทางนรกภูมิก่อนว่า ดวงวิญญาณเขาเนี่ยถึงฆาตแล้วจริงๆและที่สำคัญเนี่ยเขาต้องได้รับโทษอะไรมากน้อยแค่ไหนหรือมีวิบากกรรมอะไรติดตัวมามากแค่ไหนหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะสามารถปล่อยตัวเรามารับบำเพ็ญกุศลวิธีสวดศพหรืออะไรก็ตามส่วนมากเนี่ยดวงวิญญาณตายโหงเนี่ยจะได้ไปอยู่ในนรกภูมิประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันพอพ้นเจ็ดวันแล้วก็จะได้หลุดออกมาโดยที่มีผู้คุมติดตามมาอยู่ตลอดเวลาค่ะจะไม่ได้ปล่อยให้ดวงวิญญาณไปไหนนะคะ
หมอเปิ้ลมีอะไรแนะนำสำหรับคนกลัวผี
เอาจริงๆนะคะความกลัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผีก็ได้นึกออกไหมบางคนก็อาจจะกลัวสัตว์ บางคนก็อาจจะกลัวสัตว์เลื้อยคลานกลัวความมืดกลัวความที่แคบเพราะมันทำให้รู้สึกเราอึดอัดหรือกังวลใจว่าสัตว์นั้นจะดุร้ายกับเราไหมหรือที่แคบตรงนี้เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะ แน่นไปหมด นะคะ มันก็เลยเป็นความกลัวถามว่าผีเนี่ย เราควรที่จะกลัวหรือเปล่า กลัวไว้ก็ดีนะคะ เพราะดวงวิญญาณบางดวง ก็ตั้งใจมาหลอกเราจริงๆแต่ดวงวิญญาณบางดวงก็แค่คิดถึง และโหยหาเรา ถึงได้กลับมาหาเรา ในช่วงเวลาที่เขาสามารถทำได้ บรรพบุรุษมาหาอย่าไล่เขาเลยค่ะ กว่าเขาจะสะสมบารมีกว่าเขาจะสะสมบุญที่คุณให้เขามาเนี่ย ให้เขามีโอกาสได้มาหาพวกคุณเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เขาต้องใช้เวลาเขาต้องปฏิบัติดีมากๆในกายของเขาที่เป็นดวงวิญญาณในโลกในนรกภูมิหรืออีกภพภูมิหนึ่งเพื่อที่จะกลับมาหาเราด้วยความคิดถึงเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหลอกเราหรอกค่ะเขาแค่คิดถึงแล้วโหยหา ผีก็คือสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นนึกออกไหมคะบางคนก็กลัวก็แค่คำพูดว่าคำเรียกว่านี่คือผีก็ก็กลัวแล้วอย่างเช่น ที่จริงเขาไม่ได้กลัวผีหรอกค่ะเขากลัวความมืดเขากลัวสิ่งที่มองไม่เห็นว่าจะอะไรที่มันอยู่มืดๆเนี่ยเรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า ตรงนั้นมีอะไรทำอะไรมีอะไรจะทำอะไรกับเราบ้างนะคะแต่ดวงวิญญาณอะ น่าสงสาร มากๆบางสถานที่ที่แบบบอกว่าผีเฮี้ยนน่ากลัวไปตรงไหนก็โดนผีหลอกนะคะจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกเรานะเขาแค่ควบคุมปริมาณ พลังของตัวเขาเองค่ะไม่ได้เขาก็เลยอาจจะต้องมาแสดงออกด้วยความโหยหาด้วยความคิดถึงหรือ อย่างเช่นคนที่ฆ่าตัวตาย เขาไม่ได้อยากมาอยู่ที่นั่นเดิมๆซ้ำๆนะคะแต่คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยจะเป็นดวงวิญญาณดวงเดียวเลยที่ตายปุ๊บ จะได้รับคำโทษทันทีหรือโดนลงทัณฑ์ทันทีก็คือให้กลับไปอยู่จุดเดิมที่ฆ่าตัวตายซ้ำๆหลายๆภพหลายๆชาติจนกว่าจะหมดวิบากกรรมตรงนี้ถึงจะได้ปล่อยไปอิสระและรับบุญกุศลต่อหลังจากนั้นค่ะ อันนี้เนี่ยหนักกว่าคนที่ตายโหงอีกนะ
ผีกลัวพระเครื่องหรือเครื่องรางหรือไม่
ผีไม่ได้กลัวพระเครื่องค่ะ ไม่ได้กลัววัตถุใดๆ แต่ผี กลัวบทสวดบาลี หรือคำสวดที่ ปลุกเสกกับพระรูปนั้นองค์นั้น เท่านั้น อย่างเช่น พระองค์นี้เนี่ยพระจริงพระปลอมขึ้นอยู่ที่ว่าได้ผ่านการปลุกเสกจากอาจารย์ที่มีวิชาแล้วเก่งจริงๆไหมบทที่สวดคาถาไปที่เขาบอกว่าอันนี้ลงของแล้วนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการสวดเพื่อที่จะมีบทสวดต่างๆในเรื่องของคุ้มภัยร่ำรวยหรือพระอาจารย์ดังๆเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ท่านสวดไปในวัตถุมงคลนั้นๆ
อยากให้หมอเปิ้ลฝากถึงคนที่เพิ่งรู้ตัว ว่าตัวเองมีสัมผัสที่หก
อันนี้จริงๆแล้วสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ บางคนเกิดมาก็ไม่ได้เห็นดวงวิญญาณไม่ได้เห็นผี แต่บางทีค่ะเขาอาจจะเคยประสบอุบัติเหตุ จมน้ำอุบัติเหตุแรงๆที่ทำให้เขาน็อกหรือหมดสติไป ตื่นขึ้นมาก็อาจจะเคยข้ามภพไปอีกที่หนึ่งแล้วจิตดวงวิญญาณนั้นก็ยัง สื่อสัมผัสทำให้เขาเนี่ยมองเห็นในสิ่งที่หลายๆคนมองไม่เห็น สิ่งแรกเลยค่ะที่หมอเปิ้ลอยากให้ทุกคนเตรียมตัวแล้วก็ระมัดระวังคือหนึ่ง ตั้งสติทำสมาธิ ให้หลุดจากความกลัวทุกทั้งปวงให้ได้ก่อน ภาพที่เราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ โอเคค่ะบางคนคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนเรา อาจจะไม่ได้เชื่อเรา แต่อยากจะให้จิตเราอะค่ะทำจิตเราให้แข็งให้มากที่สุด และมองข้ามสิ่งเหล่านั้นซะ อย่าให้เขารู้ตัวค่ะว่าเราเห็นเขา เมื่อไรก็ตามนะคะ ที่ดวงวิญญาณเนี่ย รับรู้ได้ว่าเราสัมผัสเขาได้ หรือเราสามารถมองเห็นเขาได้ เขาจะมาประชิดตัวเราทันทีค่ะ
อยากให้ทานเครื่องเซ่นไหว้กับสัมภเวสี สามารถทำวิธีไหนได้บ้าง
ก็มีหลายๆท่านนะคะที่ที่ถามแล้วก็อยากทราบ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการให้ข้าวสัมภเวสีเลี้ยงผีใช่ไหมคะหมอเปิ้ลแนะนำเลยว่าใครที่อยากจะทำบุญกับสัมภเวสี หมอเปิ้ลแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปถวายพระภูมิเจ้าที่ท่านก่อนนะคะ ถวายพระภูมิเจ้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็บอกเจ้าที่เจ้าทางว่า หนูขอเสสังแล้วก็อุทิศ มอบอาหารหรือเอ่อเครื่องสังเวยตรงนี้นะคะ ให้กับ สัมภเวสีหรือเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ณบริเวณนี้ให้มารับบุญกุศล แล้วก็ทานอิ่มแล้วก็ขอให้กลับไปอยู่ในภพภูมิของท่าน ไม่อนุญาตให้ติดตามเรา แล้วขอให้พระภูมิเจ้าที่เนี่ยท่านเป็นคนเจรจาแล้วก็มอบ สิ่งเนี่ยให้กับสัมภเวสีอีกทีนึง อันนี้จะเป็นการป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถ้าเลี้ยงเองเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเลย เพราะเขาเนี่ยจะอยากได้ของจากเราอีก เขาจะเคยตัวแน่นอนค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่ยังมีชีวิตอยู่ หมั่นทำบุญสร้างกุศลกันเยอะๆนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าตายไปแล้วเราจะไปอยู่ทิศทางไหน จะทำอะไรได้บ้าง เราไม่สามารถทำบุญได้นะคะ เพราะเราไม่ได้มีกายที่จะสามารถเดินเข้าวัดไปทำบุญได้ ต้องรอบุญกุศลจากผู้ที่ยังมีลมหายใจอยู่บนโลกมนุษย์เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้ บุญไม่ทำไม่ว่า แต่อย่าสร้างกรรมให้ตัวเองเพิ่ม ฝากไว้เท่านี้ค่ะ